เอเฟ่ยังออกอยู่ มาวิดีโอรถ เป็นผลผลิตจากบ้านสวนเติมเต็มเลี้ยงเป็ดไม่ขายไข่
กสิกรรมธรรมชา
แต่สิขายตัวเป็ดสั่งจองเด้อพี่น้องเด้อเป็ด
ติสะอาดไร้สารเคมีปลอดภัยและชั่วนาตาปี
นี่อย่างก็เบอร์รี่เบอร์รี่เขาเดี๋ยวเขาว่า
อากาศดีมีให้เราหายใจ กสิกรรมธรรมชาติ
ออกมาลูกออกมา เป็ดผู้ตัวโต
ประกาศให้รู้ทั่วไทย
ตัวละ7 กิโลตัวแม่ได้ 3 กิโล
ควานทองของเราสดใส ต้องร่วมใจไม่ใช้สารเคมี
โตเต็มวัย
หยุดหยุดใช้สารเคมี รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดีไม่ดี
นะ
หลายคนตายเพราะสารเคม
ตู้ฟักไข่อัจฉริยะ
ีคิดดูสิจะใช้มันทำไม กสิกรรมธรรมชาติ ดูแลพืช